ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ วันนี้ก็ทำโอนะครับ วันนี้เป็นสระลูกที่4นะครับ ลูกนี้ไม่ใหญ่นะครับ8x9นะครับลึก2 เมตรนะครับ ก็เช่นเคยนะครับก็อยู่กับ ข้าว ZX 200-1เหมือนเดิมนะครับทุกคน เสร็จลูกนี้ก็จะย้ายเข้าบ้านนะครับ พรุ่งนี้ย้ายมาใหม่นะครับ เรื่องขุดดินแข็งไว้ใจฮิตาชินะครับ ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ เรื่องความแรงนะครับแต่ความไวอาจจะเป็นรองนะครับทุกคน ก็ ดูกันครับ ขุดสระนะครับ ก็ทำงานตามใบสั่งนะครับ ข้าวปลายังไม่ได้กินนะครับก็ทำโอไปนะครับวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุย3 ลูกนะครับสำหรับสระนะครับ ประมาณ10x20นะครับ3 ลูก ใครที่สนใจจะขุดสระถมที่นะครับหรือว่า ตีป่านะครับก็ติดต่อมาได้นะครับที่ทีมงานเรานะครับแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ ก็หรือว่าจะติดต่อผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับที่080นะครับ7579734ครับติดต่อผมโดยตรงนะครับ เป็นทีมงานเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่เหมือนทีมงานอื่นนะครับ หรือว่าจะถมที่นะครับ หรือว่าสนใจลูกรังนะครับ เขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสำหรับลูกรัง ส่งได้ นะครับทุกอำเภอ ก็ส่วนมากจะส่งแถวๆอำเภอเชียงขวัญจังหารนะครับหรือว่าธวัชบุรีบางส่วน โพชัยนะครับโพนทองบางส่วนนะครับหรือว่าเสลภูมิ บางส่วนนะครับ พื้นล่างเป็นดินเหนียวกับลูกรังนะครับ เข้ามุมที่3นะครับสำหรับสระลูกนี้สระ ลูกไม่ใหญ่นะครับ ลูกใหญ่เสร็จไปแล้วครับลูกแรก ยาว3 เมตร30 เมตรนะครับ กว้าง10 เมตรลึก2 เมตรนะครับสำหรับสระลูกแรก แล้วก็ลูกเมื่อกี้นี่ก็ ลงน้ำนะครับลุยน้ำขุดนะครับ ก็ยังดีครับพื้นเป็นดินลูกรังนะครับกับเป็นหินลูกรังกับดินเหนียวนะครับ ช่วงนี้ต้องรีบทำนะครับเพราะว่า เดี๋ยวก็เข้าหน้าฝนแล้วครับยังไม่ถึง2 เดือนนะครับ เหลือเวลาอีกไม่มากนะครับสำหรับแมคโครนะครับ รู้สึกว่าตอนนี้ อากาศจะร้อนนะครับเป๊กเหล้าไป 2-3 เป๊กนะครับ
เนี่ยเป็นเรื่องที่ละ
ก็วิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็6นาทีกว่าๆจะ7นาทีนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ